สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับโก้กานต์ชุดาซิกเนเจอร์โฮมนะครับวันนี้นะครับพามาที่นครสวรรค์บอกเลยว่าแบบบ้านหลังนี้นะครับพิเศษสุดๆเลยเป็นแบบใหม่ล่าสุดของเรานะฮะเป็น Signature 3 Signature 3 159 ตารางเมตร มีถึง 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับ 2 ระเบียงนะฮะด้านหน้านะครับแล้วก็มีห้องน้ำแบบว่าบอกเลยว่าดีไซน์ให้มันกว้างใหญ่นะครับกับห้องน้ำรวมสำหรับเอาไว้รับแขกที่แบบว่าเยอะๆนี่รับรองนะครับใช้ห้องน้ำรวมนี้ได้อย่างสบายแล้วก็คล่องแน่นอน
I walk in shadows. No one ever sees me, sees me. I'm losing every battle. Can somebody save me, save me? I never know which way I'm supposed to go.
บ้านหลังนี้แบ่งเป็นซ้ายเนี่ยก็จะแบ่งเป็นโซนห้องนอนนะครับด้านขวาก็จะเป็นโซนนั่งเล่นแล้วก็เป็นห้องครัวด้านหลังสำหรับบ้านหลังนี้นะครับความกว้างของบ้านเนี่ยอยู่ประมาณ15 เมตรนะฮะจากซ้ายไปขวาเนี่ยส่วนลึกนะครับจากหน้าไปหลังเนี่ยอยู่ที่ประมาณ16 เมตรสำหรับที่ดินของลูกค้านะครับที่จะสร้างบ้านหลังนี้ได้เนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า17 เมตรนะครับแล้วลึกเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า21 เมตรถึงจะสร้างบ้าน Signature 3 ของเราได้นะฮะต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นแบบใหม่ล่าสุดจริงๆแล้วก็กับสถานที่แบบนี้นะฮะก็เลยออกแบบ ให้มันเป็น Sig Three เพราะอะไรครับเพราะว่าตรงนี้จะดูว่าป่ามันจะเยอะนิดนึงนะครับต้นไม้จะเยอะนิดนึงผมก็เลยดีไซน์ให้บ้านหลังมีระเบียงด้านหน้าเพื่อรองรับอากาศเย็นๆนะครับตอนเช้าหรือไม่ก็แดดร่มลมตกเนี่ยจะรับลมแล้วก็แสงแดดจรอ่อนจะดีมากเลยเดี๋ยวผมพาไปดูด้านบนว่ามันพิเศษสุดๆยังไงบ้างแล้วจัดสรรห้องเป็นยังไงบ้างห้องรับแขก ห้องเฉลียงหรือระเบียงเนี่ยกว้างใหญ่แค่ไหนแตกต่างจาก Signature 1 กับ 2 ยังไงบ้างเดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยครับเชิญครับ อันนี้เป็นบันไดที่ปรับให้ขึ้นข้างเพื่อรองรับกับลูกค้าที่มีพื้นที่ดินที่ จำกัดแคบเกินไปหรือว่าสั้นเกินไปเนี่ยสามารถปรับบันไดให้ขึ้นข้างนะครับเพราะปกติของผมเนี่ยจะขึ้นด้านหน้าใช่ไหมฮะ Sig 1กับ Sig 2เนี่ยจะขึ้นด้านหน้าแต่ทีเนี้ยผมปรับให้ขึ้นข้างนะครับเพื่อให้มีพื้นที่หน้าบ้านเหลือเยอะมากขึ้นแต่ว่าความสูงก็ยังเท่าเดิมอยู่นะครับเป็นเมตร 20บันได5ขั้นเหมือนเดิมเลยนะฮะหลังจากขึ้นมาแล้วนะครับบันได5ขั้นก็จะมาเจอเฉลียงหน้าเลยมุกหน้าเลยนะครับขนาดของเฉลียงเนี่ยนะครับผมดีไซน์ใหม่นะครับเป็น3.50 เมตรคูณด้วย3.70 เมตรกันเลยทีเดียวตอนนี้ขยายให้ใหญ่มากขึ้นเพื่อรองรับกับบรรยากาศหน้าบ้านนะฮะเผื่อท่านลูกค้าหรือว่าท่านเจ้าของบ้านเนี่ยมานั่งสังสรรค์กันหน้าบ้านเนี่ยจะได้รับลมจากต้นไม้เนี่ยฮะมากขึ้นด้วยครับ เข้ามาก็จะเจอห้องโถงก่อนเลยนะครับเป็นห้องที่มีขนาด4เมตร50คูณด้วย5เมตร30ถือว่ารับแขกได้แบบ10คน15คนสบายๆเลยนะฮะส่วนความสูงเนี่ยจากพื้นถึงฝ้าเพดานเนี่ยครับผมเซตอยู่ที่ประมาณ2เมตร70ถึง2เมตร80แล้วแต่ลูกค้าเลือกได้เหมือนกันครับอยากได้โปร่งแค่ไหนก็บอกทางเราได้เหมือนกันนะฮะอย่างเลือกสีกระเบื้องที่ใช้กับตัวบ้านเนี่ยนะฮะก็ต้องให้เข้ากับสีผนังด้วยแล้วก็สีของหลังคาบ้านอาจจะเคาะกันมานะฮะก็ให้มันดู smooth มากขึ้นนะครับเข้ามาจะได้สบายตากันเลยตั้งแต่หน้าประตูบ้านกันเลยทีเดียวนะครับบ้านหลังนี้แบ่งเป็น2โซนนะฮะจะเป็นโซนทางเดินตรงกลางซึ่งไปห้องครัวได้ส่วนโซนซ้ายมือจากประตูเข้าไปเนี่ยนะครับจะเป็นโซนห้องนอนนะฮะ2ห้องนอน2ห้องน้ำเป็นห้องน้ำในตัวตลอดเลยทั้งหมดเลยนะครับโซนด้านขวาเนี่ยจะเป็นโซนห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำห้องครัวนะฮะจะเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็จะเป็นเฉลียงอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูทีละโซนกันเลยแล้วกันนะฮะมาโซนนี้ก่อนก็ได้ครับ นี่นะครับก็จะเป็นโซนห้องนอน1ซึ่ง เป็นขนาดที่แบบ ใหญ่มากนะฮะ5เมตร50นะครับคูณด้วย3เมตร50จัดเฟอร์นิเจอร์หรือว่าใส่เตียงอะไรเนี่ยสบายๆเลยนะครับจะ built-in อะไรต่างๆเนี่ยได้ดีมากๆเลยครับกับห้องนอน1ที่ใหญ่มากแล้วยังมีห้องน้ำในตัวซึ่งแยกออกไปต่างหากนะครับจะไม่รวมกับ5เมตร50นะครับห้องน้ำเนี่ยยื่นออกไปอีก2เมตรคูณ2เมตร50กันเลยทีเดียวไม่เล็กนะฮะแล้วก็ทำกิจกรรมกันได้แบบคล่องหน่อยนะฮะจะไม่แบบเบียดเสียดเหมือนกับห้องน้ำ Sig 1กับ Sig 2ที่ผมเคยดีไซน์ไว้นะครับสำหรับห้องน้ำ1อันนี้นะฮะก็มีฟังก์ชันหรือว่าอุปกรณ์ให้ครบเหมือนเดิมนะฮะ อย่างกระเบื้องก็ลูกค้าก็เลือกได้เหมือนเดิมนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนอีกห้องนึงนะครับที่เป็นโซนด้านซ้ายว่าเป็นห้องนอนขนาดเท่าไหร่แล้วก็รูปลักษณะเป็นยังไงบ้างครับเชิญครับ นี่ก็จะเป็นทางเดินนะครับทางเดินที่มันเป็นเชื่อมต่อทั้งสองฝั่งแล้วก็เชื่อมต่อจากหลังบ้านมานะฮะนี่จะเป็นห้องนอน2ครับอีกห้องนอนหนึ่งเชิญครับ เข้ามาก็จะเจอเนี่ยนะฮะตอนนี้มีเฟอร์นิเจอร์ใส่แล้วสำหรับห้องนอนนี้4เมตรคูณ3เมตร50ถ้าลูกค้าท่านใดนึกไม่ออกนะครับว่าขนาดห้องเนี่ยขนาด4เมตรคูณ3เมตร50เนี่ยสามารถใส่เฟอร์นิเจอร์อย่างไรได้บ้างแล้วก็จัดวางแบบไหนบ้างเนี่ยดูจากห้องนี้ครับน่าจะพอนึกออกใส่เตียงที่นอน6ฟุตได้อย่างสบายๆเลยแล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าสักตู้หนึ่งที่แบบกระทัดรัดหน่อยแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าแต่งตัวตรงเนี้ย ได้ด้วยนะฮะมีทีวีจอใหญ่ติดระยะจากทีวีถึงเตียงเนี่ยครับผมเซตไว้ว่าต้องดูแล้วไม่ปวดตานะครับจอใหญ่ขนาดเท่าไหร่ได้บ้างแล้วก็ดูแล้วให้มันสบายตามากขึ้นระดับสายตากับการมองทีวีนะครับห้องนอนนี้มีห้องน้ำในตัวเป็นห้องน้ำที่จัดรูปแบบไว้โซนเปียกโซนแห้งเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์ของเรานั่นแหละลูกค้าเลือกกระเบื้องได้มี shower มีอะไรครบทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะฮะจะไม่แตกต่างกับ Sig 1กับ Sig 2ของเรานะครับห้องน้ำก็กว้างขวางนะครับมีอ่างมีการดีไซน์มากขึ้นเพราะปกติแล้วเนี่ยเราจะเป็นอ่างลอยจะไม่ได้มี เคาน์เตอร์อ่างตรงนี้ให้นะครับแล้วก็จะมี step เพื่อวางของได้ เดี๋ยวเราไปดูโซนนู้นนะครับอีกโซนหนึ่งซึ่งเป็นโซนด้านขวาครับโซนด้านขวานะครับจะเป็น1ห้องนอนนะครับ1เฉลียงด้านหน้าเดี๋ยวเฉลียงด้านหน้าเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับจากท้ายๆคลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพาไล่โซนนี้ก่อนนะฮะโซนนี้ก็จะเป็นห้องนอน1ห้องนอน3นะครับแล้วก็เป็นห้องน้ำเป็นห้องน้ำใหญ่มากเป็นห้องน้ำรวมที่แบบว่าดีไซน์ไว้สำหรับแขกผู้มาเยือนแบบว่าใหญ่มากแล้วก็ทำธุระสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำก่อนเลยก็ได้ครับโซนนี้จะเป็นโซนแต่งตัวเข้ามาก่อนเลยเป็นโซนแต่งตัวนะครับขนาด1.50 เมตรคูณ1.50 เมตรเข้ามาด้านในอีกนะครับจะเป็น step พื้นอีก step หนึ่งนะฮะ จะเป็น step อีก step หนึ่ง ซึ่งคนละ step กันกันน้ำไหลย้อนขึ้นไปนะฮะโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ทำธุระนะครับล้างมือนะครับขนาดนี้ก็เป็น2เมตรคูณ2เมตรไว้นะครับส่วนมาอีก step หนึ่งนะฮะ ตรงนี้เป็นโซนเปียกละเป็นโซนอาบน้ำ มีแผงกั้นสามารถยืนอาบน้ำได้สบายขนาดเมตรหนึ่งนะครับคูณด้วย2เมตรไอ้ตัวนี้ผมว่าใส่อ่างอาบน้ำก็ยังได้นะฮะแต่ว่ายืนอาบก็สะดวกสบายดีเหมือนกันครับห้องนี้รับรองว่าใครได้เข้ามาใช้บริการแล้วเนี่ยต้องแบบผ่อนคลายอย่างแน่นอนนะเพราะว่ามันโล่งและโปร่งแล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานมี space เนี่ยที่เหมาะสมและเพียงพอนะฮะสำหรับห้องน้ำรวมอันนี้ดีไซน์ใหม่เลยนะครับผม ห้องนอนที่3ห้องนอนสุดท้ายเป็นห้องนอนนี้นะครับเป็นขนาด4เมตรคูณ4เมตรเหมือนกันครับซึ่งห้องนอนนี้เราสามารถ take view กระจกที่เป็นกระจกติดตายก็คือกระจกติดตายตัวนี้เป็นดีไซน์ของเราอยู่แล้วนะครับก็เป็น signature ของเราอยู่แล้วซึ่งมองออกไปด้านนอกเนี่ยก็จะมองวิวได้2ด้านหน้าบ้านแล้วก็ข้างบ้านได้มองเฉลียงด้านหน้านี้ได้ด้วยห้องนี้ก็เป็น4คูณ4เนาะระบายอากาศได้ปกตินะครับ ซึ่งห้องเยอะมากครับหลังนี้จัดสรรเรียงห้องเนี่ยแบบเข้าล็อกลงตัวพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูโซนหลังบ้านอีกโซนหนึ่งก็คือจะเป็นโซนครัวนะครับแล้วก็จะเป็นที่ซักล้าง ตรงนี้เป็นโซนห้องครัวแต่ว่าไม่ต้องตกใจนะทำไมห้องครัวมีผ้าม่านห้องครัวนี้ครับผมออกแบบไว้แต่ท่านเจ้าของบ้านบอกว่าเสียดายครับเสียดายห้องครัวครับก็เลยขอเป็นห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องทานข้าวได้ไหมอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าลูกค้าท่านใดอยากจะ ปรับเปลี่ยนหรือว่าต้องการให้เป็นห้องอะไรเนี่ยมันก็สามารถทำได้หมดครับเพราะว่ามันเป็นห้องโล่งๆแล้วก็สามารถระบายอากาศได้ทั้งสองด้านเลยสามารถนั่งกินข้าวได้สบายๆครับเป็นห้องทานข้าวก็ได้ขนาด5.50 เมตรนะครับคูณด้วย3เมตรตัวนี้นะครับถือว่าไม่เล็กกันเลยทีเดียวนะครับตั้งโต๊ะอาหารได้ตัวใหญ่ๆสักตัวหนึ่งได้เลยครับ ส่วนประตูนี้ เป็นประตูเปิดลงไป ด้านล่างและท้ายสุดของบ้านแล้วฮะเปิดประตูครัวออกมาก็จะเป็นส่วนท้ายสุดของบ้านนะครับที่เป็น step บันไดลงไปด้านล่างนะครับด้านหลังบ้านแล้วก็โซนนี้นะครับจะเป็นโซนที่ผมดีไซน์ขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับเป็นโซนที่มีซักล้างนะครับเป็นที่ซักล้างตั้งเครื่องซักผ้าได้ตัวใหญ่ๆเลยครับเครื่องหนึ่งเลยฮะแล้วก็สามารถยืนซักได้อย่างสะดวกสบายแถมยังมีหลังคาคลุมสามารถตากผ้าได้ด้วยนะครับตรงนี้ ก็ถือว่า ครบจริงๆกับ Signature 3 นะครับกับลูกค้าที่ถามมากันเยอะเลยนะครับว่าไอ้ Sig 3 นี่เป็นยังไงนะครับเห็นแต่โมเดลยังไม่เห็นของจริงวันนี้ได้เห็นของจริงแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเหลืออีกโซนหนึ่งนะครับที่เป็นโซน พักผ่อนอย่างเต็มที่จริงๆเดี๋ยวผมพาไปดูโซนนั่งเล่นแล้วก็ ที่มีเฉลียงเชื่อมติดกันว่าเป็นยังไงครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาโซนนี้ครับเป็นโซนสุดท้ายนะฮะจะเป็นโซนนั่งเล่นแล้วก็มีเฉลียงนะครับที่เชื่อมห้องกันนะครับเป็นโซนที่ผมดีไซน์แล้วก็ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยชอบอย่างมากๆเลยนะฮะแล้วผมก็ภูมิใจด้วยได้ดีไซน์ห้องแบบนี้แล้วก็ให้ท่านเจ้าของบ้านได้ ดู วิวหรือว่า take view เนี่ยได้รอบทิศทางแล้วก็พักผ่อนกันอย่างได้เต็มที่นะครับมาดูโซนนี้ครับเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะฮะ เข้ามาเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะครับขนาดห้องนี้นะครับ3เมตร70คูณ3เมตร50นะครับ3เมตร7 3เมตร5ติดทีวีได้นะครับสามารถเป็นห้องคาราโอเกะก็ได้นะครับเป็นห้องนั่งเล่นพักผ่อนหรือว่าจะเป็นห้องรับแขกห้องทำงานได้หมดเลยนะครับสามารถเปิดออกมาเนี่ยก็จะเห็นวิวด้านหน้าบ้านเห็นวิวด้านข้างบ้านได้นะครับหรือถ้าใครอยากชมบรรยากาศให้เต็มที่มีเฉลียงข้างหน้าบ้านนะครับติดกับห้องนั่งเล่นเมื่อกี้ขนาด3เมตรคูณ3เมตร50เนี่ยสามารถนั่งทำงาน นั่งเล่นนั่งทานข้าวนะครับ สังสรรค์กันเล็กๆน้อยๆสบายๆครับมีหลังคาที่เป็นสแลบที่ผมออกแบบให้ใหม่เป็นพื้น เทปูนด้วยนะครับสามารถบังแดดบังฝนได้ดีไซน์เรื่องสแตนเลสให้ออกเป็นแนวโมเดิร์นนิดนึงให้เข้ากับตัวบ้านแล้วก็สีบ้านเพราะตอนนี้บอกเลยว่าสีนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดเป็นสีที่ดีไซน์ให้กลมกลืนกับสถานที่ที่อยู่ในค่อนข้างจะเป็นป่านิดนึงนะครับแล้วก็ให้เข้ากับบรรยากาศหน้าบ้านของเจ้าของบ้านแต่ละที่ท่านใดที่อยากให้ผมออกแบบหรือว่าให้ดีไซน์เนี่ยสามารถให้ผมไปที่ที่ดินของแต่ละท่านได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะดีไซน์ให้กับสถานที่โดยรอบได้นะครับผม แต่ลักษณะการตกแต่งภายนอกเนี่ยนะครับก็ยังเป็นสไตล์เดิมของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นซิก1ซิก2หรือว่าซิกล่าสุดคือซิกทีเนี่ยก็ยังตกแต่งผนังเป็นระแนงนะครับติดตั้งรอบบ้านแล้วก็บัวเนี่ยที่เยอะมากนะครับติดรอบหน้าต่างรอบประตูทุกบานสำหรับบ้านหลังนี้นะครับท่านผู้ชม159 ตารางเมตรนะฮะ3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับ1ห้องครัว1ห้องรับแขกนะครับ2เฉลียงใหญ่ๆเลยนะฮะแล้วก็บ้านยกสูงเมตร20เนี่ยฟังก์ชันเนี่ยครับรองรับกับลูกค้าที่แบบครอบครัวใหญ่ๆได้สบายๆเลยนะครับกับสีที่เป็นสีใหม่ของเราด้วยนะครับที่เป็นสีเทาซึ่งให้รองรับกับบรรยากาศรอบบ้านแล้วก็บรรยากาศภายนอกได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะฮะเป็นสีที่ให้ความอบอุ่นแล้วก็ดูแล้วมีสง่าราศีมากๆเลยนะฮะกับสีโทนเทาอันนี้นะครับอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมว่าเท่าไหร่นะครับหลังนี้ผมเปิดอยู่ในนครสวรรค์เนี่ยนะครับอยู่ที่1ล้านนะครับ1,900,000 บาทถ้วนเท่านั้นเองนะครับช่องทางการติดต่อนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Line แอดแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นเบอร์แอดมินหรือเบอร์ส่วนตัวผมก็ได้นะครับตามข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะฮะต้องรีบสั่งจองแล้วก็ ต้องบอกกันให้แต่เนิ่นๆนะเพราะว่าเราจะได้ทำงานทันแล้วก็วางแผนงานให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ ทันท่วงทีจริงๆนะครับเพราะตอนนี้คิวเยอะมากคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาดูเรื่องบ้าน ที่มันเป็นสไตล์หนึ่งที่เป็น2ชั้นนะครับว่าการลักษณะ2ชั้นของเราเนี่ยมันสามารถแบ่งโซนข้างล่างข้างบนเนี่ยสามารถรองรับฟังก์ชันและก็การใช้งานของท่านลูกค้าเนี่ยได้ดีขนาดไหนครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ